สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ พี่เดือนก็พามาดูบอนสีอีกแล้วนะคะ บอนสีสวยๆนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นใบแดงนะ อันนี้ก็คือ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นกวนอูนะคะ พี่เดือนไม่แน่ใจนะใครอย่าเพิ่งเชื่อพี่เดือนนะว่ามันคือสายพันธุ์อะไร เพราะว่าพี่เดือนก็ปลูกไว้อย่างนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรนะมันสวยพี่เดือนก็ปลูกนะคะ เนี่ยค่ะใบเขาก็จะเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะ ก้านยาว แต่อันนี้ฮกหลงแน่นอนค่ะ พี่เดือนจำได้แม่นยำนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะใบลักษณะใบของเขาเนี่ย แต่ละชนิดแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ให้สีสันที่สวยงามไม่แพ้กันเลยนะ อืม เห็นไหมคะ อ่า พี่เดือนอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยหามาปลูกไว้บ้างนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีที่แบบว่าโอ้โหมีราคาแพงอะไรนะคะ เป็นบอนสีแบบบ้านๆก็ได้นะคะ พอเราเอามาปลูกรวมกันเยอะๆแล้วเนี่ยเขาก็จะให้สีสันที่สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้กวนอิมเราก็เอามาปลูกรวมๆกันไว้นะคะ ก็พอดูแล้วก็ให้ความสุขให้ความชุ่มชื่นนะคะ ให้ความสงบร่มเย็นในจิตใจด้วย เพราะว่าต้นไม้ใบเขียวๆสีสวยๆเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยดูแล้วมีความรู้สึกสบายใจนะคะนี่ค่ะ ถ้ายังไงท่านผู้ชมลองลองหามาปลูกกันดูบ้างนะคะ ไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ